สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ พอดี เห็นต้น ฟ้าทะลายโจรของเรานะครับ ที่เรา เอามาใส่กระถางไว้ เริ่มเมล็ดเริ่มแก่แล้วนะครับ ก็เลยจะมาเก็บ เมล็ดไว้ หว่านครับ เอาไปหว่าน ว่าจะทำแปลงครับ ว่าจะทำแปลงหว่านไว้ หว่านเสร็จแล้วเราก็จะเก็บ เก็บใบนะครับ ไว้ตากแดด เอาไว้ทำเป็นแคปซูลนะครับ เอาไว้ใช้เองใน เอาใช้เองในครัวเรือนในบ้านเรานะครับ นี่คือเมล็ดที่แก่แล้วนะครับ เมื่อก่อนไม่ได้เห็นคุณค่านะครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าใช้ทำอะไรได้นะครับ ฟ้าทะลายโจร สมุนไพร บ้านเรา ต้องเก็บไว้นะครับ แก้หวัดแก้ไข้แก้เจ็บคอดีมากเลยนะครับ นี่แก่แล้วนะครับ เป็นเมล็ดที่แก่แล้วเราก็เก็บ อันไหนยังไม่แก่เราก็ยังไม่เก็บนะครับ เราก็จะ เดี๋ยวจะเอาไปหว่าน เมล็ดที่แก่แล้วนะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกนะครับ ฝนยังไม่หมดเลยนะครับ ตกทุกวันเลยนะครับ ที่บ้าน ข้าวก็จะได้เกี่ยวแล้ว ไม่รู้ว่า ฝนยังจะมาอีกหรือเปล่านะครับ พอดีมีมะเขือเทศด้วยนะครับ อยู่ในกระถางเดียวกัน นกนะครับ นกมาขี้ไว้นะครับ ที่บ้านนกเยอะก็เลย ได้มะเขือเทศแถมมานะครับ ก็ยังมีเมล็ดที่เขียวอยู่นะครับ นี่เต็มเลย เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้อีกสักพักนะครับ ให้เม็ดแก่สักกว่านี้สักหน่อย เดี๋ยวเราไปโรยไว้แล้ว เราจะเอาใบเก็บไปไปตากแห้งนะครับ ไว้ทำแคปซูลต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ